ปล่อยให้มันแดงเพราะฉัน
ตอนที่สอง อุ้ยกว่าฉันจะเจอนายเนี่ย ฉันน่ะไปหานายมาเลยนะเนี่ยบอมบี้ นี่ก็
อืม แห้งกระโดด
โอเคเข้าบ้านได้แล้ว
นี่ไอ้ไอ้
เดี๋ยวฉันล็อกบ้านนะนายขึ้นไปนอนเลย
ได้ไหม โอเค โอ้ย
จับเอ้ย
แค่รัดอีกแค่รัดอีก
ไปนอนก่อนดีกว่า
ใครยัดใครก็ใช่
โอ้ยบอมบี้นายอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นายก็นอนอยู่นี่ไงหรือนายไม่เห็นหัวฉันหรอก็ฉันเตี้ย
นอนก่อนดีกว่า
เฮ้ยทำไมมีแสงแบบนี้เนี่ย
เฮ้ย ตืดแน่เลย หรือว่าจะเป็นผีแม่อุกันแน่
เฮ้ยใช่
เฮ้ยไม่น่าใช่ผีแม่อุ น่าจะเป็น
ศาลเจ้าพ่อม้าลายปกป้องเราอยู่
เออเรานอนก่อนดีกว่า
คือได้หน่อยเมื่อกี้
ณเวลาตีสามครึ่งครึ่ง โอ้ยบอมบี้ กดหนังทั้งหมด
นี่น่าหน่อยแน่นายใส่ทองตลอดเวลาเลยนะเนี่ย
ก็พ่อพ่อบอกว่า
ทั้งกระเป๋าด้วยเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเบคอนน้อยอีกตัวหนึ่งเสียชีวิต เฮ้ยตีสี่แล้วบ๊อบบี้ตื่น ไปอาบน้ำแปรงฟันเร็ว เดี๋ยวนายต้องไปซื้อไอติมร้านป้าจุ๋มไม่ใช่เหรอไอติมเขาขายดีนะเดี๋ยวเนี้ยอ้าวเดี๋ยวต้องรีบไปอาบน้ำนายว่านายมาอาบน้ำเลย บ๊อบรีบๆอาบน้ำสิฉันปวดขี้เฮ้ยฉันไม่ได้ปวดฉันไม่ได้ปวดสิ่งนั้นเนี่ยฉันปวดเขา ฉันฉันปวดสิฉันไม่ได้ปวดอันนั้นนะฉันฉันฉันปวด อุจจาระ ขอโทษด้วยนะครับที่พวกเราพูดสิ่งไม่ดีออกไป ขออภัย อีกที่ นี่ เจ้าสติ๊กแมน นายน่ะ จะทำให้ฉันน่ะและรองเท้าสุดเท่ของฉันน่ะตกส้วมแล้วนะ อุ้ยนายนี่มันเริ่มมาจริงๆเลย นายไม่ต้องพูดเลย โอ้ย ลาลาลา บอมบี้เรียนเสร็จยังเนี่ย
ยังเลย
เสร็จหรือยัง
ยังไง
พอได้แล้วนะกางเกงในน่ะใส่หรือยังเดี๋ยวโดนแม่ด่านะ บอมบี้ เจ้ากามาโซตัว โอเคไอติมก็ไม่หล่นนะ เอ้ยฉันต้องล้างมือแล้วแหละฉันไปปะอุจจาระมา
ไปแล้ว
โอ้ย ฉันอาบบ้างนะ ไปอย่ามากวนฉันณเวลาที่น็อตหน่อยอาบน้ำเสร็จจะถัดไป โอ้ยเสร็จสักทีไปกันเถอะบอมบี้
โอเค
เพราะเราหวีผมแล้ว โอ้ยเจ้าโบเจ้าเหมียวยังนอนหลับอยู่เลย อีดอีด เจ้าโบเจ้าบี้
ไป
เจ้าบอยนอนนะ เจ้าบอยน่าจะหาอาหารให้เพื่อนๆได้นะ ปิดก่อนปิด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 ไม่ได้ล่ะ ปิด
นอน
โอ้ย
อะไร
ต้องรีบไปก่อนแล้วล่ะ เฮ้ยบอมบี้นายจะไปซื้อไอติมก่อนเหรอนั้นนายลงไปก่อนเลยนะ
ไม่
นายต้องไปก่อนเลยเดี๋ยวร้านป้าจุ๋มเขาเดี๋ยวตอนเนี้ยฉันได้ยินว่าร้านป้าจุ๋มเขาเปิดร้านไอติมอีกแล้ว เดี๋ยวฉันขับรถไปรับ โอ้ย แป๊บนึง ฮัลโหลบอมบี้นายมีอะไรเหรอ
ช่วยเราหน่อยช่วยฉันด้วยฉันถูกขังอยู่ในกรง
เฮ้ยนายโดนโดนลักพาตัวไปเหรอ แย่แล้วได้เลยแค่นี้ก่อนนะ เฮ้ยต้องรีบไปช่วยบอมบี้ด่วนแล้วเดิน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 กรงขังนี้ไม่น่าใช่นะไอ้กรงนี้น่าจะสูญพันธุ์ไปแล้ว เดเดเด เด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  โรงเรียนก็ต้องไป แต่ตัวนี้สั่งลาครูไปก่อนก็ได้ ครูครูนกเอี้ยง ไม่น่าจะว่าอะไร วันนี้เราต้องเรียนคาบ Let's go ด้วย นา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  ที่นี่แปลกๆแต่บอมบี้น่าต้องน่าจะต้องไปกรงขังแปลกแน่นอน อืม ปิด เฮ้ย แกเอาเพื่อนฉันไปใช่ไหม แกมาทำอะไรล่ะ ฉันอะมาตามหาเพื่อนฉันแกเอาเพื่อนฉันไปใช่ไหมไอคนหน้าตาไม่ดี
ใช่
เฮ้ยเอาเพื่อนฉันคืนมานะ
ไม่
ลี บังอาจได้นะ เฮ้ย วิชาพลิกกลับราบ ต้องเรียกเข้าไปช่วยน้องก่อน ย่าย่าอีวิชา พลิกกลับติ๊ก จ้า นี่อีย่าย่าย่า ย่า ย่า เฮ้ยบอมบี้อยู่ไหนกัน เฮ้ย เฮ้ยเสียงคุ้นคุ้น เดิน เดินเดินบอมบี้เหรอ บอมบี้ บอมบี้ บอมบี้เดิน ฉันมาช่วยแล้วบอบบี้
นอนหน่อยเหรอ
ใช่ฉันมาช่วยนายแล้ว
นอนหน่อย
นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ยออกมาได้แล้วเหรอ เฮ้ยอย่าอย่าสลบ อ้า บอบบี้มันเหม็น มาแล้วมาแล้วโอ้ย นุบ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 ขอจับตัวคุณไป ที่ที่ลับมาก คุณและเพื่อนคุณเพื่อนของคุณถูกเก็บอยู่ในร่างของผมแล้วครับ วิชาวับข้ามถิ่น วับมาบ้านของมันเหรอ บ้าบ้าบ้า โอโรโอโอโรโอโรโอโร โอโรโอโรโอโร เฮ้ยเฮ้ยแกอย่าลองนะ คนอย่างแกต้องมาอยู่ในนี้ให้เพื่อนแกมันไปตายแทนแก วิชากินเหม็น เราลบไปเลย เค เจ อยู่ที่ไหนกันนะ หน้าฉันเหรอ วิชาทำให้สลบ เพื่อนของแกโดนฉันเล่นแล้ว
ข้าวไฟของของพี่ของพี่กะปิปลาร้า
เยี่ย ทำอะไรฉันไม่ได้ทั้งนั้น โหมดใจดีถูกปิดไปแล้ว เหลือแต่โหมดเลวเร็วขึ้น เหลือแค่โหมดเลวกับคอรับเหรอ สองโหมดนี้ก็รวมกันทำให้ฉันจะตาย ฟันไปเถอะ Three four man อยู่ไหน
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่กับพ่อหนู
แกไม่ใช่พ่อโนบของแก แต่ตายไปซะ วิชา ฉันไม่อยากทำคนรอบข้างวิชา กลางอาณาเขต แกฉันจะทิ้งแกไว้ที่นี่แหละ พร้อมกับซีโฟเน่าๆวันนี้เลย อืมอืม ฉันฉันมาจากยุคเลโก้ ฉันเป็นเทวดาของเลโก้แห่งนี้ฉันออกผจญภัยทั่วโอนิงาชิมะ
แล้วฉันอยู่หน้าโรงพยาบาล
ฉันต้องตามหาเด็กที่หลงมาในโรงพยาบาลร้างชู่มันจะมีเด็กส่งเสียงนะ อยู่ไหนกัน อืม อุ้ยนี่มันเด็กนี่นะ เจ้ามาเจ้าเป็นอะไรหรือ บอกข้าหน่อย
ทำไมผมถูกคน หุ่นยนต์ทิ้งอ่ะ
หุ่นยนต์เหรอใช่หุ่นยนต์เน่าๆตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวข้าจะพาไปส่งที่ที่ควรไป นั้นเจ้าควร
ผมหาเพื่อนผมไม่ได้ด้วย
เพื่อเพื่อนของนายตกอยู่ในอันตรายเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเอง
เพื่อนผม
แต่ฉันคงทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉันช่วยได้แค่มนเดียวแล้วตอนนี้ ฉันคงต้องเอานายไว้ที่ที่ปลอดภัย นายต้องมาอยู่หน้าพักที่พักรูหนูนะ เพราะที่เนี่ยอาจจะมีหน้าของชินจังอยู่ก็ได้ เดี๋ยวถ้าฉัน เดี๋ยวฉันจะมารับนะ ถ้าฉันช่วยเพื่อนนายได้และฉันทำลายพวกนั้นได้นะ นายรออยู่นี่นะฉันจะไปเอาเพื่อนนายมาเอง
อาบน้ำไหม